สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าแนวทางของเราเข้าเป้ามาหลายงวดแล้วนะคะ และงวดที่แล้วนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ เราได้ให้เข้าเป้าไปนะคะ ในหมายเลข 3663 นั่นเองนะคะ ใครที่ถูกรางวัลกับแนวทางของเราต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเรายังมีกลุ่ม VIP นะคะ หรือว่ากลุ่มแนวทางเลขเด็ดเลขดังนะคะ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เรามีแนวทางหวยลาววันนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเด็ดมากๆนะคะ จะมีเลขอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เลขตารางมีหมายเลข 5 4 2 6 0 3 ค่ะ เด่นหมายเลข 5 รองหมายเลข 4 จับคู่ 2 ตัวเด่นมีหมายเลข 50 53 54 58 59 46 42 48 43 49 ค่ะ จับคู่ 3 ตัวเด่นมีหมายเลข 954 848 765 146 ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถนำเลขที่ขีดเส้นสีแดง หรือว่านำเลขในตารางนะคะ มาจับคู่วินกันได้เลยนะคะ แนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างทางนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางจากการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนา เพื่อนำมาเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง และนำไปพิจารณาในการเลือกซื้อ ยังไงขอให้ทุกคนมีสติในการเลือกซื้อกันด้วยนะคะท่านผู้ชมท่านใดนะที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP หรือกลุ่มแนวทางเลขเด็ดเลขดังนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามีทั้งแนวทางหวยรัฐบาล หวยฮานอย หวยลาว หวยหุ้นนะคะ มีครบจบที่เดียวเลยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆแนวทางเด็ดๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ